เห็นใจไปอื่นไหม <laughs>
เออไปแถวๆนี้ ไปแถวๆนี้ค่ะ
อ๋อ ก็กลับมารู้เนื้อรู้ตัว ใจเอ๋ยใจมาอยู่กับเนื้อกับตัว
ตอนพระอาจารย์ออกไปฝนหยุดแล้วใช่ไหมคะ
หยุดแล้ว ก็เกียมไปเผื่อเอาล่มไป ก่อนฝนจะตกลมแรง ประตูเปิด
ประตู
อากาศเปลี่ยน อะไร ตอนนี้ก็มาอยู่กับเนื้อกับตัว เห็นใจไปอื่นก็กลับมารู้เนื้อรู้ตัว การที่เขารู้ว่าเขาไปอื่นก็ มาปรารภความเพียรใหม่ เพียรตั้งสติ
ค่ะ อ๋อเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวโยมจะลืมถวาย
แล้วต่อไปเขาก็มาเอง ฝึกให้เขารู้บ่อยๆ
โยมถวายค่ะ
สาธุ
แล้วก็
อะไรอีกอะ
อันนี้จะสงสัยว่าอันนี้มันจะเลอะยากไหมคะเพราะว่ามันล้น
อ้าวลองดู ลองดูลองดู
ถ้างั้นโยมมัดดีกว่า
ไม่รั่วไม่แตกใช่ไหม
แต่มันล้นไงคะคือโยมใส่เยอะไปแล้วพอมันดอง
อ๋อ อะไรนึกไม่ออก
ดองหนึ่งคืน
อ๋อไอ
มะนาวโหอะค่ะ
อ๋อดองแล้วเหรอ
ดองแล้ว
อ๋อ
ก็ ให้ป้าแดงเขาซื้อเกลือมา
อ๋อ
แล้วก็โยมก็ดองแบบเปิด Google
อ๋อ
แล้วก็คือโยมไม่ค่อย ถนัด
ประเภทแม่ครัวหัวป่าแขก25แม่ครัว30
แล้วมันก็ล้นคือพอมันน้ำมันเต็มเกินเนี้ยแล้ว
<laughs> ใช่ก็
ผสมกับน้ำที่มันออกมามันก็ล้นนะคะ
เอาไม่เป็นไร ก็กลัวเดี๋ยวมันจะมาล้นในย่ามนี่สิเดี๋ยวไว้ข้างนอกดีกว่า
ใช่ โยม
เดี๋ยวมันล้นในย่ามลำบาก ขี้เกียจซักย่าม ฝนตกด้วยลำบาก อ้าวเดี๋ยว ล้างบาตร เนี่ย อ้าว มาเรียนรู้ ทำทุกวันเดี๋ยวก็ชำนาญไม่ต้องนึก เนี่ยดูด้วยความรู้สึกรู้สึกโดนน้ำแล้วไง น้ำมันบอก
โยมได้ยินเสียงน้ำแล้วโยมก็รู้สึกตัวค่ะ
อ๋อได้อยู่นะ นั่นนะ แล้วก็มาทำอยู่นั่นนะกระทบสัมผัส แล้วก็มารู้สึกตัวได้อีกเสียงรถ ได้ยินไหมนู่นน่ะได้ยินก็ไปแล้วก็กลับมารู้สึกตัว นั่นแหละมาได้ ได้ไหม
ได้ค่ะอย่างเงี้ยได้แต่ว่าถ้าแบบทำงานอย่างเมื่อวานนี้ที่อยู่ในนั้นนะคะพอมันนานๆในท่าเดิมนิ่งมันจะนิ่งแล้วโยมก็ไม่ได้สังเกตมันคือโยม
ได้ เพลิน
คือมันจะนิ่งไปแล้วมันไม่ค่อยรับรู้อะไรข้างนอก
ก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเขามุ่งไปที่งาน หรือมุ่งอยู่ที่ใจ ไอ้ที่นิ่งเนี่ยอยู่ที่ใจหรืออยู่ที่กาย ทำงานอยู่อะ อยู่ที่ใจมั้ง
น่าจะอยู่ที่ใจค่ะ
ย้ายเขาออกมา
ใช่โยมก็คือไม่ได้
ย้าย
มีสังเกตว่าอ๋อเรานิ่งแต่บางวันนะโยมก็สังเกตได้ว่าอ๋อเรานิ่งแล้วก็ออกมาแต่ว่าบางวันโยมก็ไม่ได้ถ้าไปสนทนาธรรมนะไม่มีใครสนทนาทำไง
เอาไม่มีก็ไม่เป็นไร ใช่ไหม เพราะว่าไม่มีโอกาสได้คุยเนี่ย เรา ก็ไม่รู้จะช่วยยังไงเอาเท่าที่ช่วยได้ก็แล้วกัน ช่วยไม่ได้ก็ไม่เป็นไร นะเดี๋ยวก็สงสัยก็มาถามเองแหละ
โอ้
นะ เรียบร้อยเหมือนผ้าพับไว้ โยมเคยได้ยินไหม
เคยค่ะ
แต่อย่าลื้อถ้าลื้อแล้วยุ่ง <laughs> เห็นใจมาอยู่กับเนื้อกับตัวไหม มาหรือไป ไปอื่นไหมเสียงนกร้องได้ยินไหม
ได้ยิน
เนี่ยเขามีอยู่เรื่อยแหละ การไปรู้อารมณ์ภายนอกอ่ะมันเป็นปัจจัยให้มารู้ ปัจจัยภายใน ความรู้สึกตัว เห็นไหมเสียงรถเสียงนกเสียงรอบทิศทางอ่ะ พอได้ยินเข้าไปแล้วก็กลับมารู้ตัวไม่ต้องดึงมานะ กลับมาเองแบบอัตโนมัติ กำลังทำอะไรอยู่ตรงนี้ก็กลับมารู้ตรงนี้ เคยเห็นไหมว่าทำอยู่แต่ใจไปอื่นอย่างเงี้ย
เคยค่ะ
เนี่ยก็เรียนรู้กับเขาก็กลับมารู้เนื้อรู้ตัวใหม่
ก็อย่างถ้าเราทำนี้ก็คือเราไปอื่น
ไปแล้วก็กลับมาใหม่กลับมาสนใจที่กำลังทำ ใช่ไหม สนใจในการที่กำลังทำ แล้วตอนเวลาที่เขาไป กับเวลาที่เขามารู้เนื้อรู้ตัวต้องเบาๆเหมือนกันด้วย ไม่ใช่กลับมาแรง พอผู้ปฏิบัติคิดว่า พอรู้แล้วต้องกลับมา ต้องดึงมาต้องบังคับไว้ ให้อยู่กับท่าอย่างเงี้ย จะมาเอาท่าพูดง่ายๆแต่จริงๆแล้วไม่เข้าท่า <laughs>
อาจารย์โอ้
ลองดูที่อันไหนจะแก้ทุกข์ได้ไม่ต้องเปลืองยา
นี่ค่ะฟักทองสังขยา
ก็คงได้แค่สองอันนั้นแหละมั้งนอกจากนั้นก็คง ไม่ได้เป็นแกงเผ็ด
ว่านั่นก็มัน
ใช่ก็เอา
กุนเชียง
ได้เอาสองอย่างนี่แหละ สองอย่างก็พอแล้ว โยมก็ได้ทำบุญเพิ่มขึ้น ไอยาวัจไมย
<laughs>
ใช่ไหม นอกจากเป็นทานบดีแล้วยังเป็นไวยาวัจไมยอีก
โอ้โห
นะได้บุญหลาย
เหรอ อ๋อยังนึกออกแล้วปัตตานุโมทนาใหม่เมื่อวานนึกไม่ออก
ใช่บุญด้วยการอนุโมทนา